โอ้แม่สาวน้อย และวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ครัวแม่สาวน้อยแล้ว วันนี้ผมเดินทางมาไกลมาก มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผมไอซ์ หลวงพระเนตร นักชิมแห่งแดนประแดก นักสแต็กแห่งภาคอีสาน นักสำราญแห่งเมืองสมเด็จ และวันนี้ผมมีวัตถุดิบ และวันนี้ผมมีวัตถุดิบมา เพื่อให้แก๊งแม่สาวน้อยได้ทำ มันคือ ปลาซิวครับ
พี่ครับมันปลาแซลมอนครับ
เฮ้ยไอ้วาอยู่เป็นทางปลาซิวแพงแท้วะ เอานี่มันปลาแซลมอนบ่เนี่ยสมพอมันแพงเนาะปลาซิวอหย่างคือสิตัวละ 2,000 วะปลาซิวมันบ่เนี่ย
แม่นแล้ว
อ่ะมันบ่แม่นปลาซิวแล้วพวกตัวเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เฮ็ดได้
อ่ะ ไปจัดการซะบักละ เอามาให้ดีกว่า <laughs> ไอ้ไปถากันเด้อจวดๆได้อีละ
งั้นวันนี้น้ำใสจะมาทำ4เมนูจากแซลมอนสุดแซ่บพร้อมค่ะงั้นเราไปล่าปลาแซลมอนกันค่ะ
เมนูที่1ครับชะครามอินเตอร์ ใส่กะทิลงไป4ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะครับ มะนาว2ช้อนโต๊ะครับ พริกเผา1ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันพริกเผาอีก1ช้อนโต๊ะครับ พริก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปคนคนให้เข้ากันครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ หลังจากที่เราทำน้ำยำเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่ชะครามครับ ต่อไปจะเป็นการเบอร์แซลมอนนะครับ ต่อไปเป็นการเอาแซลมอนลงจานนะครับ หลังจากวางแซลมอนลงไปแล้วนะครับเราก็จะมาใส่น้ำยำกันนะครับ ไปแล้ว ต่อไป เราจะใส่หอมเจียวลงไปนะครับ ต่อไปจะใส่พริกทอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับกับเมนูยำชะครามอินเตอร์
ปลาแซลมอนในบ่อมรกตค่ะ ก็จะเริ่มจากซอสเพสโต้นะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วค่ะ อย่างสุดท้ายก็เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ ต่อไปก็ปั่นเลยค่ะ พอปั่นมันเข้ากันแล้วก็ใส่พาร์เมซานเลยค่ะ ขั้นสุดท้ายก็ชิมค่ะ ว่าอร่อยใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมแซลมอนเพื่อนำไปเจียค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หั่นได้เป็น2ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงค่ะ เกลือพริกไทยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปย่างกันเลยนะคะ ก็ย่างปลาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จัดจานเลยค่ะโดยนำซอสเพสโต้นะคะ น้ำปลาค่ะ ตกแต่งด้วยนี่เป็นพาร์เมซานชีสนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศที่เอาไปย่างมาแล้วค่ะ แล้วก็นี่เป็นยอดใบโหระพาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แซลมอนในบ่อมรกตค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูแซลมอนแซ่บซีดครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำแป้งพาสต้านะครับ เพื่อไปทานกับแซลมอนของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มีแป้งพาสต้านะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ แล้วเราก็พักเอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะผสมกับใบกะเพรานะครับ เพื่อให้มีรสชาติของกะเพราเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผสมกะเพราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นวดนะฮะให้เขาเข้ากัน นะฮะให้ ตัวกะเพราอะครับเข้าไปในแป้งนะฮะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำแป้งเองสามารถใช้แป้งสำเร็จรูปได้เลยนะครับ ก็มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตเช่นกัน แต่วันนี้เราอยากได้รสชาติกะเพราเราก็จะใส่ใบกะเพราเข้าไปในเส้นครับผม โอเค ได้แล้วอันนี้ ตอนนี้เราได้เส้นของเราออกมาแล้วนะครับ เป็นเส้นที่มีใบกะเพราผสมอยู่นะฮะ ต่อไปนะครับ เราจะรีดเส้นโดยที่เรามีเครื่องรีดเส้นนะฮะ ตอนนี้นะครับ เราจะแบ่งนะฮะแป้งเขาเป็น2ส่วนเพื่อให้รีดง่ายขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ โรยแป้งเพิ่มลงไปนิดนึงครับ เพื่อให้เขาไม่ติดนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็ทำให้เขาแบนๆนะฮะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดเครื่องได้เลยค่ะ จากนั้นนะครับก็รีดเขาลงไปด้านล่างนะฮะ เขาก็จะออกมาเป็นเส้นนะฮะ ถ้าไม่มีสามารถใช้ที่ไม้คลึงแป้งนะครับคลึงได้แล้วก็ ตัดให้เขาเป็นชิ้นๆได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะครับ เราก็พับเขาเข้ามาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดนิดนึงแล้วก็ ทาแป้งซะหน่อยนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ทำแบบนี้ทีนึงนะครับเพื่อให้ เราได้ขนาดหน้าตัดที่เราต้องการนะฮะ จากนั้นก็ทาแป้งสักเล็กน้อยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ลงไปเลย โอเคเราก็จะลงอีกรอบนะครับ โอเค จากนั้นเราปรับเบอร์เป็นเบอร์2นะครับ ให้เส้นเขาบางขึ้นครับผม แล้วก็ลงไปเลยครับผม ลงเบอร์ละ2รอบนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะปรับเบอร์เป็นเบอร์4นะครับ แล้วก็ลงเส้นเลยครับ พอแป้งเริ่มน้อยลงแล้วนะครับเราก็จะลงแป้งเพิ่มครับผม อันนี้นะฮะ เราก็ทาให้เขาไม่ติดนะฮะ แล้วก็พลิกด้านด้วย ทาอีกด้านหนึ่ง ชึบ นะคะได้แล้วครับเราก็รีดต่อ อีกรอบหนึ่งนะฮะ มันก็จะเริ่มบางแล้วก็ยาวขึ้นนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเราก็ ปรับเป็นเบอร์6นะครับ อันนี้แล้วแต่ความบางที่ต้องการเลยนะครับใครชอบหนาชอบบางนะครับ ลงอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เส้นออกมาแล้วนะครับเป็น เส้นเฟตตูชินี่นะครับ นี่นะครับเป็นเส้นของเรานะฮะ อันนี้คือพาสต้าเส้นสดทำเองนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้มเส้นนะครับการต้มเส้นพาสต้าต้องต้มที่น้ำเดือดนะครับเพื่อให้ เส้นเขาไม่อืดนะครับโอเคครับจากนั้นนะครับเราก็เตรียมตัวลงเส้นครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ลงต้มเลยครับแล้วก็เริ่มจับเวลานะครับ แล้วก็ คนเขาหน่อยก็ได้นะครับให้เขาไม่ติดกันนะฮะ โอเคครับต่อระหว่างรอนะครับเราจะมาหั่นกันเราก็จะมีกระเทียมนะครับแล้วก็มีพริกนะครับตัวนี้เป็นพริก ชี้ฟ้าก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาเผ็ดมากกระเทียมประมาณ6กลีบนะครับ ก็ทำการทุบเขาก่อน แล้วก็หั่นครับ กระเทียมอันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับใครชอบเยอะก็ใส่เยอะครับผม แล้วก็พริกนะครับตัวนี้ใช้ทั้งสองสีเลยก็ได้ครับเพื่อความสวยงาม หั่นก็ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มากครับเพื่อให้ ไม่ต้องเผ็ดมากนะฮะ ชามเดียวกันเลยก็ได้ โอเคครับตอนนี้เส้นเราสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกรองเอาน้ำออกนะครับแล้วเดี๋ยว จะกรองใส่ชามนะครับ นี่นะครับ จากนั้นแล้วครับเราก็พักเส้นเอาไว้นะครับให้เขาเย็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาบั้งปลากันเลยครับ อย่างแรกนะครับเราก็มีปลาแซลมอนที่ แล่ไว้แล้วนะครับเราก็จะบั้งเขานะฮะ ให้เป็น รอยบริเวณหนังนะครับ หนังเขาจะเหนียวนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราปรุงรสปลานะครับด้วยเกลือนะครับพริกไทยครับผม ตัวเกลือนะครับเราก็ ใส่ลงไปด้านบนนิดนึงนะฮะแล้วก็ ทาเขาบริเวณหนังนะฮะ แล้วก็พริกไทยครับผม นี่นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งกระทะไว้นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาแซลมอนลงกระทะเลยครับ นี่นะครับน้ำมันต้องร้อนนะครับ เพื่อให้หนังแซลมอนกรอบเราต้องลงที่หนังแซลมอนก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอหนังปลาให้มันกรอบอีกแป๊บนึงนะคะเพราะว่าการทอดแซลมอนที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยครับเขาจะทำให้ปลาแซลมอนเละได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำให้แซลมอนหนังกรอบแล้วก็หน้าตาสวยต้องพลิกแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เช็คแอบเช็คนิดนึงได้ครับแต่ว่าไม่ใช่พลิกทั้งหมด นะครับอันนี้ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้แซลมอนเขาหนังกรอบเต็มที่นะครับ ตอนนี้นะครับหนังปลาเรากรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราพลิกกันเลยครับ นี่นะครับผม แล้วก็พลิกนะฮะ ให้ นี่นะครับหนังปลาเขากรอบมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเรารอให้เนื้อฝั่งนี้สุกประมาณนาทีหนึ่งถึง2 นาทีนะครับ โอเคครับตอนนี้แซลมอนของเราสีสวยแล้วนะครับเราจะนำขึ้นจากน้ำมันกันครับผม แล้วก็ ตักแซลมอนขึ้นมานะครับ ปิดไฟครับผมแล้วก็ วางไว้บนกระดาษซับมันนะครับเพื่อให้เขาไม่อมน้ำมันครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราผัดเส้นนะครับอย่างแรกครับเปิดไฟครับผม ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากครับแล้วก็ใส่ น้ำมันลงไป นะครับแล้วก็รอน้ำมันร้อนนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนเดี๋ยวเรานะครับใส่กระเทียมนะครับ ลงไปผัด นะครับแล้วก็ ผัดให้เขาหอมนิดนึงใส่พริกเลยครับผม ผัดพริกนะครับกระเทียม ให้หอมนะครับ ใส่พริกไทยสดนะครับ ลงไปประมาณ2ตอนนี้ใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องใช้แรงมากนะครับเดี๋ยวกระเทียมเขาไหม้นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มหอมกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผัดให้กระเทียมนะครับเขาเป็นสีออกน้ำตาลเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เส้นครับ ตอนนี้นะครับก็กระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับเริ่มเป็นสีออกน้ำตาลเล็กน้อยแล้วนะครับเราจะทำการใส่ เส้นพาสต้าของเราเลยครับผม เดี๋ยว โอเค โอเคครับใส่น้ำมันหอยปรุงรสเลยนะครับ ปรุงรสแล้วก็ชิมเอานะครับ ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องปรุงเกลือแล้วนะครับเพราะว่าเส้นเรามีรสชาติจากเกลือที่ตอนต้มอยู่แล้วนะครับ ครับผม ผัดนะครับลักษณะของเขาก็คือเขาจะค่อนข้างแห้งจะไม่เปียกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นเราจะต้องพักเอาไว้สักครู่นะครับเพื่อให้เขาแห้งชิมกันเลยครับ ร้อน นี่นะครับประมาณนี้ครับได้แล้วนะครับ ปรุงรสนะครับด้วยพริกไทยอีกสักเล็กน้อยครับพริกไทยตัวนี้นะครับ เวลาที่ใช้พริกไทยแบบ บิดนะครับเขาจะหอมกว่าพริกไทยป่นทั่วไปครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ใส่ใบกะเพราครับผม แล้วก็ ปิดไฟเลยครับผม ตัวนี้ขี้เมาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราผัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปจัดจานเลยครับอย่างแรกนะครับเราก็ คีบเส้นนะครับประมาณนี้ครับผมขึ้นมาครับ ใส่ลงไปประมาณตรงกลางของจานแล้วหมุนนะครับ วางลงไปเลยครับ นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับผมตกแต่งนะครับด้วย ไข่ปลาแซลมอนครับผม เสร็จแล้วครับเมนูแซลมอนแซ่บซีดครับ
เมนูที่ 4 คือเมนูแซลมอนขลุกขลิกค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะมาทำซอสน้ำพริกเผาก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผา มะนาว ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ เราจะมีหนังปลาแซลมอนทอดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพริกเผาด้วย จากนั้นเราก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วใส่ทุกอย่างลงกันไปนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วจากนั้นเราก็บี้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปค่ะ ก็จะมีหอมแดงค่ะ กระเทียมนิดหน่อยค่ะ ตะไคร้ซอยแบบบางๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากิวแซลมอนกัน แล้วพอเราทอสให้ข้างบนนะคะ ข้างๆสุกแล้วจากนั้นเราก็จะมาจัดจานกัน นุ่มมาก หลังจากนั้นเราก็จะนำหนังปลาแซลมอนนะคะ ที่เราตากไว้แล้วก็นำไปทอดนะคะ มาจัดจาน นี่ ก็น้ำซอสของเรานะคะ และจากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งด้วยผักชี เสร็จแล้วค่ะกับเมนูแซลมอน คลุกคลิกค่ะ ทั้ง 4 เมนูจากปลาแซลมอนของพวกเราก็เสร็จแล้วค่ะ
พี่เชิญชิมได้เลยครับ
ครับ รอชิมทั้ง4เมนูนี้ก็ถือว่า โดนเติบพอสมควรครับ ผมไม่รอช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยเลยนะครับผมขอชิมเลยนะครับ เมนูแรกนี่คือเมนูอะไรครับน้องสตางค์ครับ
เป็นชะครามอินเตอร์ครับ เป็นชะครามพื้นบ้าน
ครับ
เราจะมาเปลี่ยนให้มันกินกับแซลมอนครับ
ครับผม ชิมรวด เนื้อแซลมอนละลายในปากครับถือว่าเมนูนี้สุดยอดมากครับ มีความ นัวมีความมันจากมะพร้าวแล้วก็น้ำพริกเผาครับ มะพร้าวมันน้ำพริกเผาเผ็ดครับถือว่า สุดยอดจวดครับผม ต่อไปเรามาชิมเมนูที่2กันครับ น้องลิต้าครับนี่เป็นเมนูอะไรครับ
เมนูนี้ชื่อว่าเมนูแซลมอนในบ่อมรกตค่ะ
ครับ เราจะทำการชิมเลยนะครับ เราทำการชิมเลยนะครับ เนื้อแซลมอนจะมีความกลมกล่อมกับ ซอสด้วยนะครับ มันเป็นซอสอะไรครับน้องลิต้าครับ
เป็นซอสเพสโต้ในแบบสูตรไทยอะค่ะ
นะครับซอสเทโต้นี่เป็นกลิ่นโหระพานะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับก็มีความ กลมกล่อมระหว่างซอสกับปลานะครับผมแล้วก็เนื้อชีสที่ทอดมานะครับพูดแล้วก็อีกสักคำครับ เยี่ยมโป้ครับ ต่อไปเราจะมาลองเมนูที่3กันเลยนะครับ น้องแทนครับสำหรับเมนูที่3ของเราเนี่ยชื่อเมนูว่ายังไงครับ
ชื่อเมนูแซลมอนแซ่บซีดครับผมเป็น
ครับผม
เส้นเฟตตูชินี่ผัดกับ ผัดแบบผัดขี้เมาครับแล้วก็มีสเต็กแซลมอนครับผม
ครับ ครับ ต้องขอโทษและประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า เมนูนี้ผมต้องขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะเมนูทั้งสองเมนูนี้ผมก็ งุมโอ๊ะผิดใช้ผิดผิดถึกๆมานะครับผม เพราะที่บ้านผมเขาใช้มือจกอย่างเดียวครับ เหมือนผมมากินบุญข้าวแกกนะครับเนี่ย ครับ
กินข้าวเกรียบคืออะไร
ผมรู้สึกว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ยจะกรอบนะครับแล้วก็เนื้อปลาจะ มีความ ละมุนละไมครับผม มีความละมุนละม่อมในเนื้อปลานะครับ และเส้นสปาเกตตี้เนี่ยจะมีความ เหนียวนุ่ม เคี้ยวง่ายครับผมเมนูนี้ก็ ถือว่า ใช้ได้ครับเยี่ยมโปะผมขออีกสักคำนะครับ เยี่ยมโปะต่อไปเราจะมาชิมเมนูที่4เลยนะครับผมเมนูที่4ของเราชื่อว่าเมนูอะไรครับน้องน้ำใสครับ
เมนูแซลมอนขลุกขลิกค่ะ ก็จะมีเป็นแซลมอนที่ยังไม่สุกดีนะคะ ก็จะเป็นแรแซลมอน แล้วก็จะมีหนังปลาแซลมอนนะคะ
ครับ
ตากแห้งแล้วก็ทอดกรอบ แล้วก็จะเป็น
ครับ
ซอสน้ำพริกเผาค่ะ
ครับเรามาทำการชิมเลยนะครับ
ชิมเลยค่ะ
โอ้โหไม่หมดทั้งชิ้น
ดูความแม่ข้างใน
กรอบมาก น่าอยากเป็น
เมนูนี้ถือว่าสุดยอดใช้ได้ เยี่ยมโป๊ะอีกเมนูครับความรู้สึก เนื้อปลาแซลมอนแบบว่าจะสุกนอกดิบในครับแล้วก็มีหนังปลาแซลมอนทอดกรอบนี่ถือว่าอร่อยมากเหมือนกันครับปกติแล้วผมเคยกินแต่ ปลาข่อปลาซิว ปลาเข็งวันนี้ผมได้มากินปลาแซลมอนถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งของชีวิตผมครับ สำหรับผม ไอหลวงพระเนตร นักซิมแห่งแดนประแดก นักสแต็กแห่งภาคอีสานนักสำราญแห่งเมืองสมเด็จเยี่ยมโป้ครับทุกคนชิมได้ครับ
โอ้ยเท่
มันไม่กรอบแล้วอ่ะ
ไม่มีใครกินใช่ไหม
ให้ผ่านได้ครับ5 ดาว
อร่อยเนาะ ดึงตรงนี้คนอื่นกำลังกินอ่ะ
สำหรับวันนี้เมนูของพวกเราทั้ง4คนแล้วก็แขกรับเชิญพี่ไอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไปต่อ
ไม่ได้หรอก
โอ้ย
เยี่ยมโป้
ต้องขึ้นเตือนไหมนะห้ามดูตอนดึก
หนังสือบ่อ่านการบ้านบ่เฮ็ด เล่นเน็ตเบิดมือ มือถือบ่เว้น ROV เป็นชีวิตจิตใจ
ก็จังเสียงผักลองมาจาก ดังมาจากกุฏิแล้ว